น้องก็บ่รู้ว่า อ้ายเฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนี้อีหยังบ่ได้พ้อกันโดนเป็น 10 ปีบ่รู้เรื่อง
หลายปีแล้ว เกือบ10 ปีนะ
เกือบ10 ปีแล้วไม่รู้เรื่องว่าเอ้าโผล่มาอีกทีเป็นคนดังแล้วเหรองง
ดังไฟจ้ะมันไม่
<laughs> ดังไฟ
ดังไฟก่อนพอไฟย่าง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับเมื่อนี้อันหมูมาจากอินเดียพี่น้องนางก็เลยบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มตอนนี้กำลังอันเฮ็ดของกินกันอยู่โอนอัวกันเลยพี่น้อง เมื่อนี้เขามีเมนู อันขาหมูพี่น้องหมูเขียวพี่น้อง หมูเขียวคือตำบักหุ่งนั่นแหละแล้วก็อันคนสวยกำลังตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไปส่องหน้าคนสวยหน่อย
ใส่คนสวย
คนสวย
เห็นแต่ก้นไหม
ค่ะ
เธอหันหน้ามาฉันไปอยากเห็นดาบ <laughs> ไปดูนางนี่นางทำอะไร
โอ๊ย ฉันต้องให้มันเปรี้ยว แล้วก็ให้มันเค็ม
เธอชิมหรือยัง
แล้วก็ให้มันหวานยังฉันจะให้เธอนั่นแหละชิมเพราะว่าฉันไม่กล้า
ไหนไหนไหนปล่อยมือหน่อยสิ
ฉันลิ้นจระเข้นะเธอ
นี่ฉันจะให้เธอชิมเพราะว่าเธอ ต้องเป็นคน ชิมทีละเยอะๆเพราะว่าฉันย่าน
เอา
มันแสบไส้ฉัน
ฉันขึ้นน้ำลายแตก
ต้องเอาเปรี้ยวเอาหวานเอาเค็มเอาสามรสมันขาดอีกอย่าง
แซ่บแล้วเธอ
เปรี้ยวได้ไปหวานได้ไป
เปรี้ยวได้แล้ว
หวานได้ไป
หวานพอดี
เค็มไป
เค็มพอดีแซ่บ
สะอ่อนจะของนี่
แซ่บ เดี๋ยวเข้ามาสับปะฮุงพี่น้อง
เฮ็ดยังกับแซ่บ
เมนูมื้อนี้ก็สิมีอันหอยอีกแล้วพี่น้องซื้อหอยนางรมมาแล้วก็มีปิ้งย่างเดี๋ยวเขาสิอันก่อไฟปิ้งย่าง
เนี่ย
มาที่ละขั้นตอนพี่น้อง สับปะฮุงก่อน
แปลกใจตัวเองจังเลยทำไมทำอะไรก็อร่อยแปลกใจมากเลยทำไมอย่างนี้ ยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย ขนาด
เขาเล่นไฟกันน่ะ
อะไร
สวย
เนี่ยมาดูเขาเล่นไฟเร็ว
พูดนะ
พี่น้อง คนสวยอีกแล้วกำลังจะย่างกุ้งให้กิน อันย่างกุ้งนี่อยู่เมืองพม่าใช่ไหม
โอ้ย
อยู่พม่าใช่ไหมย่างกุ้งเนี่ย
ใหม่โอเล antioxidant พร้อมสับ
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
ขนาดไม่กินยังตดเอาตดเอาอยู่
ได้เวลากินแล้วพี่น้อง วันนี้น้องนิกกี้นะครับพี่น้องอันมาเข่าขีบน้ำ นางบอกว่านางอยากได้อันหัวฝรั่งพี่น้อง แล้วก็นางก็บอกว่านางโสด อันผู้ใดอันมีอันฝรั่งแบบว่าอันหล่อๆรวยๆแล้วก็อันนั้นใหญ่ๆนะครับ <laughs> ติดต่อให้นางได้นะครับอันนางบอกว่านางอัน อยากอัน อะไรอ่ะอยาก เปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
ไปแบบว่าทางยุโรปอะไรเอ้านอกเรื่องเลยพี่น้อง
อืม
เมื่อนี้ได้เมนูอันส้มตำนะครับส้มตำฝีมือน้องนิกกี้นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ปลาหมึกย่างกุ้งย่าง ยำหอยนางรมนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนอินนะครับที่มาจากอินเดีย เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับท่านผู้ชม
อืม
อัน
สวัสดีค่ะ
ไม่ใหญ่แน่ในวิงานวันนี้
ไม่ใหญ่แน่นะพี่
ไม่ใหญ่ค่ะ ไม่ใหญ่
เธอหมดกี่หมื่นแล้วจ๊ะ
เล็กๆเล็กๆค่ะ
เล็กๆน้อย
เธอหมดกี่มือแล้วตั้งแต่เธอมา2
เล็กๆเล็กๆค่ะเล็กๆงวดหน้า 12 ล้านก็จะเล็กกว่านี้นิดนึงใช่ค่ะ
วันเนี่ย เอาพี่น้องนะ ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามากินส้มตำแซ่บๆน้ำกันเลยพี่น้อง กินเพราะเป็นพิธีแบบว่าให้รู้ว่าวันนี้เรามีปาร์ตี้เล็กๆแต่ว่าไม่เล็กเท่าไหร่ ไม่ใหญ่แน่นะวิ
ไม่ใหญ่ค่ะ
ๆไม่ใหญ่
แต่เธอชอบใหญ่ไหมวิ
ปานกลาง นี่น้ำจิ้ม ทีเด็ด กินแต่แซ่บไม่สวย
นัว
นัว
เป็นได
ดีเนาะ
นัวมาก
เป็นไดน้องฝีมือน้อง
แซ่บนัว
ก็คือเห็ดแซ่บจ้ะ
ไม่สวยอย่างเดียวนะคะ
อร่อยด้วย
ฝีมือดีค่ะ
น้ำจิ้มอย่างเฮ็ดเอง
วงนี้
น้ำจิ้มน้ำตำเอง
อืม
อยู่ในตู้เย็นไหม
น้ำจิ้มมันจิ้มไป ใส่กับปลาหมึกจิ้ม
ไม่อยาก
เอาไปค่ะ
ปลาหมึกขอชิ้นนี้แล้วกันนะ
จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็บอกว่าน้องเฮ็ดแซ่บบ่
ที่อย่างนั้นน้ำจิ้มโอ้โห
เว้าไป
เลย
พี่น้องเอาความจริงเลยนะ
ปกติเจ๊ กินของใครล่ะ
แซ่บ
ปลาร้าสับ
กลมกล่อมลงตัวเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มคือกลมกล่อมมาก
อืม
รสชาติอูมามิพี่น้อง
อูมามิ
ส้มตำนี้ยืนหนึ่งพี่น้อง
บอกแล้ว
ยืนสองไปเลยมีคู่แข่งยืนหนึ่งอย่างเดียว
<laughs> ตำโคกเดียวพร้อมน้องสาวเป็นคันเครียดก็บ่ตำ
ทั้งเชื่อตำก็แซ่บน่ารัก
<laughs> บ่ตำเศร้าตำ
ส้มตำอร่อยมาก
อ้าวก็มีผักหลายดีแท้ ไปเอา
ผักเรามีอันนี้นะอะไรกอรี่มอร์นิ่งนะ
กอรี่มอร์นิ่งคือ
แล้วก็หรือว่าทอดยอดนี่แหละ
ผักบุ้งจ้า
ผักบุ้ง
กินแล้วตาหวานวิตามินดี
คือว่า อันคนไทยโบราณเขาเรียกว่าทอดยอดนะครับพี่น้อง
อ่า
งามงามผักบุ้ง
กินเป็นแต่แซ่บโพดดอก
ผักบุ้งหน้าเขาเอิ้นผักบุ้งหน้า
ผักบุ้งนะ
แบบนี้เขาเอิ้นผักบุ้งหน้ามันสิหวานจ่วยๆ
เอาน้ำจิ้มมาใกล้ๆกินเป็นแต่แซ่บแท้เอา
ไป ไป ไปผัด
อันนี้เราใส่ปูอะไรด้วยนะ
น้ำมันเฉยๆยิ่งอร่อยไม่ต้องใส่น้ำมันหอยผัดน้ำมันเฉยๆอร่อย
ปู แป้น
แล้วมันจะไม่เค็มแล้วก็ไม่
ใส่ ผัดแค่ใส่น้ำมันใส่ซอส
ไม่เค็ม
จืดมันเป็นรสชาติกลางๆไงน้องก็เอามาชิมก่อนไง
แล้วก็รสดีแค่นั้นอ่ะ จิ้มกับน้ำพริกนะก็บอกไว้อย่างนี้
ปูมันมันด้วยช่วงนี้
ใช่
เลย
เป็นยาเนี่ยผักบุ้งนะผักบุ้ง
น้องเอามาชิมก่อนไง
พี่น้อง
แดงเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นยาระบาย
กินผักบุ้งอันนี้ด้วยไม่แซ่บป่ะ
ผักบุ้งแซ่บแบบ
บ่
มันอ่อนนะ
นอนมันอ่อน
อีหลี
อ่อนมา
แถวบ้านเขาก็บ่มีขายอ่อนไปเนาะ
ฉันบ่
อ่อนรวยๆอยู่
ใครเห็น
เอ้า
อืม
เขาจะอยู่ที่ไหนล่ะแถวบ้านเขาบ่มี
กำละ5 บาทมั้ง
อืม
หืมกำจักบาทเหรอ
5 บาท
5 บาท
โอ้ก็ถือแค่
กำละ5 บาทไหม
อืม
ยายเพิ่นขาย
แซ่บประสัน
ก็เลยอุดหนุนยาย
ไม่ใช่นั่นหรอก
กัดบักเขือรสเนาะ
ไปทำ
อืม
เมนูกินอย่างเขาไม่ได้เพราะว่า ของที่แหลกไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยได้
น้องก็บ่รู้ว่า อ้ายเฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนี้อิหยังบ่ได้พ้อกันโดนเป็น 10 ปีบ่รู้เรื่อง
หลายปีอ่ะ เกือบ10 ปีนะ
เกือบ10 ปีก็ไม่รู้เรื่องว่าเอ้าโผล่มาอีกทีเป็นคนดังแล้วเหรองง
ดังไฟจ้ะมันไม่
<laughs> ดังไป
ดังไฟก่อนพอไฟย่าง
ก็บ่รู้เนาะว่าเป็นคนดอกคนดังแล้ว
คนทางว่าคนดวง
เห็นแต่ไปโพสต์ลงเฟซเห็นแต่หมู่ทัก
อืม ระวังเลย
หมู่อยู่อังกฤษ
อืม
มันว่ากูมักเล่าเด้
อืม
เลาเว้าดีดีว่าซั่นมึงว่าซั่น
อืม
บัดนี้อีกหมู่คนหนึ่งก็ว่า เอ้าไปฮู้จักเขาอยู่ติว่าซั่นเอ้า
อ่ะ
กูก็ฮู้มื้อนี้ล่ะว่าเลาเฮ็ดคลิปบ่รู้เรื่องอิหยังจักอย่าง
ถึงบ่
บ่เคยรู้เลย
FC มาทักไปงานบัตรกับมาทัก
อืม
ไปตลาดนัดก็ไม่ว่า
อืม
โดนๆพอ FC
อืม
น่ารัก
อืม
FC ที่เจอที่ตลาดนัดอ่ะ
อืม
เอาเขาไม้มาฝากเขาไม้เขาเจ้าเอาหนูหน้ามาฝากของมาฝากหลายหลาย
มีคุณค่าทางจิตใจเดะเออ
พ่อแบบว่าเอ้ยอัน
เราปลื้มเนาะ
ปลื้ม
อืม
บางทีแบบว่าน้ำตาจะไหล
อืมแม่น
ที่ FC รู้จักเราแล้วก็ เมตตาสงสารเรา
แม่น
อัน FC เห็นอย่างการอยากให้มา
เอาอันนี้ไปไหนนะ
เฮ็ดกิน
อยากเอามาต้อนอยาก
อยากมาตอนมาฝาก
เราก็ปลื้มเดะ
ปลื้มแล้ว
อืม
มีหอยปลาของปลอม
ไปนอนหน่อยสิ
ผักไอ้ไม่อะไรมะขามป้อมอ่ะเอ้า มื้อนี้กะสิมากินแซ่บๆแล้วนัวสำนีเด้อพี่น้องขอบคุณอันเพื่อนอินมากๆนะครับที่อันให้เฮา อิ่มท้องสบายมากๆแล้วก็เลี้ยงอย่าง บ่ขาดซบขาดปาก
ยินดีค่ะ
นางน่ารักแล้วก็ อัน คบกันมาตั้งแต่ทำนวดใหม่ๆแต่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราอันเครียดให้กันพี่น้อง
อืม
เครียดให้กันพักนึงแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเนาะก็ยัง ดีกัน
เทิน
ดีกันเหมือนเดิมเพราะว่าความ เป็นเพื่อนที่ลำบากมาด้วยกันในสมัยก่อนก็ลำบากนะเธอนะ
ลำบากมาก
ลำบาก เมื่อก่อนเราก็เกื้อหนุนจุนเจือกัน
อืม
ทั้งหุ่นมีป่าทั้งนี้มีเข่ากลับมาห่วมกันอย่างซี่นะพี่น้อง ไม่ถูกรวมสุข ก็เลย ทิมกันบ่ลง
อืม
แห้งเท่าแห้งอันคิดฮอดกัน
อืม
เนาะเธอเนาะ
จ้า
เอามื้อนี้ก็ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสมมาภาคควรแล้ว
อ่างพี่น้องไกลๆดู
เอาอันสู้ไม่เล่าเบิ่งเนี่ย
<laughs> ซูมดู
ส้มตำนัวคักนัวแน่
อื ม
ไปเอาคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งด้วยครับเด้ออันขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของพยาบาลรัสเซียก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายนะครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมูอ้วนเป็นตากล้องเด้อก็เลยบ่ได้ออกคลิปน้ำมือนี่พี่น้อง
กลับมากินยังไง กินไหม
บ๊ายบาย